อาลัย นักร้องหนุ่มประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต บริจาคอวัยวะให้สภากาชาดไทย วันที่ 6 กุมภาพันธ์ มีรายงานการเสียชีวิตของนายณัฐพงษ์เดินเมือง หรือว่าอ้ายเมท นักร้องหนุ่มชื่อดังชาวลำปางวัย 37 ปี เสียชีวิตเนื่องจากประสบอุบัติเหตุ ทั้งนี้ นายณัฐพงษ์ ได้สร้างกุศลครั้งใหญ่ หลังมีความประสงค์ที่จะบริจาคอวัยวะคือ หัวใจ ตับ และไตทั้งสองข้างให้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยรอรับบริจาคได้ถึง 4 คน กุศลอันใหญ่หลวงในการมอบชีวิตให้กับผู้อื่นครั้งนี้ ขอให้อ้ายเมทไปสู่สุคติในภพภูมิอันสงบสุข โดยกำหนดการวันที่ 6 กุมภาพันธ์ช่วงบ่าย ทางโรงพยาบาลจะทำพิธีรดน้ำศพให้แก่ผู้เสียชีวิตก่อนจะทำการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ ที่ตึกนวมินทราราช ประชาภักดีชั้นที่ 2 ทางทีมงานเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ